อ่าครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้จะสาธิตให้ดูนะฮะว่า iPhone เครื่องซิมล็อกมันเป็นยังไงครับ อันนี้คือ iPhone ปกตินะครับ ไม่ได้ jailbreak หรือว่า ติด iCloud แต่อย่างใด แต่เป็นเครื่องซิมล็อกนะฮะ ซิมล็อกยังไงเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันนี้ในปกติเราก็เล่นได้ทั่วไปนะฮะ แต่เล่นได้แต่ Wi-Fi อย่างเดียว แต่มันจะมีปัญหาช่วงเวลาใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะลองใส่ซิมให้ดู อันนี้ซิมของ Ais นะครับ อ่ะ พอใส่ซิมเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือเครื่องติดล็อกละ เนี่ยครับ ก็คือถ้าอยู่หน้านี้คือเราจะไม่สามารถเล่นได้เลย มันจะขึ้นว่าซิมไม่ถูกต้อง ซิมที่คุณติดตั้งใน iPhone เครื่องนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราลอง ถอดซิมออก พอถอดซิมออกปุ๊บ เราก็ลองเข้าไปหน้าหลักดูครับ มันจะใช้ได้นะครับ แต่มันจะใช้ได้แค่ Wi-Fi อย่างเดียว อาการแบบนี้ คืออาการของเครื่องติดล็อกซิม จะเกิดมากใน ประเทศที่ซื้อเครื่องติดโปรอย่างเช่น ญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นพวก เอ ยู เค ดี ดี ไอ SoftBank หรือ Docomo ถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาก็จะเป็น เอ ที แอนด์ ที หรือ T-Mobile อาการแบบนี้สามารถปลดล็อกได้โดยไม่ต้องส่งเครื่องนะครับ ที่ต้องใช้มีแค่เลข อี เอ็ม ไอ ตัวเครื่อง มันจะอยู่ในตั้งค่าแล้วเกี่ยวกับ เราใช้แค่เลข อี เอ็ม ไอ อย่างเดียวพอครับ ส่วนของลูกค้าจะติดล็อกไม่ล็อกก็ดูตรงนี้ครับ ถ้าสถานะเปลี่ยนแล้ว ตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้ขึ้นสถานะว่า ซิมล็อกอยู่ เนี่ยฮะ แต่เวลาปลดเสร็จ มันจะสามารถ ใส่ซิมได้ มันจะขึ้นว่าไม่มีการล็อกซิมแต่อย่างใด งั้นเดี๋ยวเราลองมาปลดล็อกซิมเครื่องนี้กันนะครับ อาจจะใช้เวลา สักพักหน่อย แต่เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
One hour later.
สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ทำการปลดล็อกซิมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ สถานะซิมยังขึ้นว่าซิมล็อกอยู่ เดี๋ยวเราจะลองใส่ซิม Ais ตัวเดิมกลับเข้าไปนะฮะ แล้วลองดูซิว่าจะใช้ได้ไหม อ่ะ ใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับ สัญญาณขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ อ่าครับ ขึ้น Ais แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองสไลด์แล้วก็กลับมาดูอีกรอบว่าเปลี่ยนไปหรือเปล่า อ่า ตอนนี้สถานะไม่มีการ จำกัดสำหรับซิมแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ ใช้ได้ละ จะใช้อลองใช้ Wi-Fi หรือว่า สามจี สี่จี ก็ขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ สามารถใช้งานได้ อันนี้คือการปลดถาวรนะครับ ไม่ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น รีเซ็ตได้ อัปเดตได้ ข้อมูลไม่หายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูที่ว่าใช้ได้ไหม อ่ะ เราลองโทร หา iPhone อีกเครื่องดูนะครับ ว่าโทรติดหรือเปล่า อ่า โทรติดนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะลองให้ iPhone เครื่องนี้โทรกลับดู อืม สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ อันนี้คือปลดล็อกถาวร อันนี้คือทำการปลดล็อกถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็น iPhone เครื่องปกติเลย อัปเดตได้ตลอดนะครับ ไม่ติดเครือข่าย รีเซ็ตได้ อัปเดตได้ ข้อมูลไม่หาย อันนี้คือการปลดถาวรไม่ต้องส่งเครื่องมานะครับ แจ้งแค่เลข อี เอ็ม ไอ ก็สามารถ ใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็รองรับซิม ทั่วโลกเลยนะฮะ ไม่ไม่ใช่แค่ซิมไทย แต่ทุกซิมบนโลกสามารถใส่ได้เหมือนกัน ก็จะกลายเป็นเครื่อง unlock sim ไปเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ลองติดต่อมาสอบถามได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีเครื่องที่ปลดได้และปลดไม่ได้นะครับ สามารถส่งเลข อี เอ็ม ไอ มาเช็คเบื้องต้นก่อนได้ว่าปลดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ